เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ผมได้นำเรือไปพายในแม่น้ำน่าน ตั้งแต่บริเวณเขื่อนผาจุก ไปจนถึงจังหวัด อุตรดิตถ์นะครับ ซึ่งก่อนที่จะถึงเขื่อนผาจุกนั้น แม่น้ำน่านนั้นก็ต่อเนื่องมาจากเขื่อนสิริกิติ์นะครับ และผมก็ได้พายเรือจากบริเวณหาดผาเต่ามาจนถึงเขื่อนผาจุกนี้แล้วนะครับ และจากนั้นนะครับผมก็จะพายจากเขื่อนผาจุกนี้ลงไปทางทิศใต้ไปทาง จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นี่คือเขื่อนผาจุก เขื่อนผาจุกนั้นนะครับจะมีช่องทางระบายน้ำเนี่ย2ช่อง ช่องทางทางด้านซ้ายนั้นก็เป็นช่องทางที่เป็นช่องทางระบายน้ำสำรอง แต่ช่องทางทางด้านขวาที่เป็นประตูนั้นจะมีประตูน้ำอยู่ประมาณ7บานนะครับ ก็เป็นทางระบายน้ำหลัก ซึ่งลักษณะของการสร้างเขื่อนหรือสร้างประตูน้ำทั่วๆไปเนี่ยก็จะมี2ช่องอย่างนี้นะครับมันเริ่มตั้งแต่เวลาสร้างนะครับ แม่น้ำสายหลักเลยก็อยู่ทางด้านขวามือนะครับตามภาพนี้ ก่อนที่จะสร้างประตูถ้าสร้างเขื่อนที่เป็นสีแสดนั้นเขาสร้างไม่ได้แล้วครับขณะที่มีน้ำไหลอยู่ เขาก็จะต้องมาสร้างประตูน้ำทางด้านซ้ายมือก่อน พอสร้างเสร็จแล้วเขาก็เจาะให้น้ำเนี่ยที่มันไหลมาจากทางด้านบนเนี่ยนะครับไหลออกไปทางด้านซ้ายแล้วเขาก็ปิดทางน้ำทางด้านขวา แล้วจากนั้นก็ลงมือสร้างเขื่อนที่เป็นสีแสดๆนะครับให้แล้วเสร็จแล้วจากนั้นก็เอาดินที่เป็นคันกั้นน้ำที่อยู่บริเวณที่ทางหน้าด้านหน้านี้ออกไปสภาพก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนี้นะครับ ในการพายเรือจากบริเวณเขื่อนผาจุกนั้นผมไม่สามารถที่จะเอาเรือลงบริเวณ ท้ายเขื่อนได้นะครับเพราะว่า ไม่มีท่าลง ผมจึงได้นำเรือนะครับ บรรทุก อยู่บนรถนะครับมาที่บริเวณวัดคลองนาพง ซึ่งอยู่ห่างจากเขื่อนเนี่ยไปทางจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยประมาณสักไม่ถึง2กิโลนะครับไปกิโลเศษๆนะครับนี่คือภาพของท่าน้ำ ของวัดนาพง ผมได้นำเรือลงไปตามท่านะครับ และก็เอาเรือลงไปที่ท่าน้ำก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายดีเหมือนกันนะครับ ระยะทางตรงนี้ก็ประมาณเกือบจะประมาณสัก80 เมตรได้นะครับหลังจากที่ผมเอาเรือลงไปแล้วผมก็ถ่ายภาพมาที่บริเวณท่าน้ำของวัดคลองนาพง แล้วก็ถ่ายภาพไปทางด้านที่ไปทางด้านเขื่อนผาจุก จากนั้นผมก็กลับเรือนะครับ มุ่งหน้าไปทางด้านของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็เริ่มพายเลยนะครับ ช่วงที่เอาเรือลงนั้นก็เวลาประมาณ 5 นาฬิกาเศษนะครับ เกือบจะ 6 นาฬิกาแล้ว ฟ้าก็ยังสลัวสลัวอยู่ เราก็พายเรือไปเรื่อย เห็นน้ำนิ่งๆอย่างนี้นะครับ แต่ความจริงน้ำในช่วงนี้เป็นน้ำที่ไหลค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับ ก็ผ่านมาจากทางด้านเขื่อนสิริกิติ์โดยตรง แล้วก็มาผ่านที่เขื่อนผาจุก ตรงนี้แล้วเขื่อนผาจุกก็จะปล่อยน้ำมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราผ่านอุตรดิตถ์ไปแล้วนะครับ ผ่านไปเข้าเขตพิษณุโลกนะครับ แล้วก็จะมีเขื่อนอีกเขื่อนหนึ่งก็คือเขื่อนนเรศวรที่อยู่ที่บริเวณอำเภอพรหมพิราม นะครับ จากนั้นก็ ไม่มีเขื่อนอีกแล้วนะครับ มุ่งตรงออกไปทางด้านของพิจิตรไปทางด้านของ อำเภอ ไปด้านของนครสวรรค์ออกไปยังแม่น้ำไปบรรจบกับแม่น้ำปิงนะครับ ที่ปากน้ำโพ เอาละครับ แล้วก็พายเรือมาเรื่อยตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่มีเถาวัลย์ขึ้นไปพันอยู่ข้างบนนะครับ เป็นรูปทรงแปลกๆ ถ้าพายในเวลากลางคืนก็อาจจะ หลอนได้เหมือนกันนะครับเอาละครับ แล้วก็ผ่านไป มีเรือสีแดงนะครับ อยู่ทางขวามือน้ำเยอะเลยนะครับ น้ำก็ไหล นะครับ แม่น้ำก็กว้างประมาณสักประมาณ100 เมตรเศษได้นะครับ บางช่วง มีบริเวณของฝั่งฟ้าก็จะมี มอเตอร์สูบน้ำนะครับ มีถังประปาเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ อยู่ด้านซ้ายด้านขวา ตรงนี้ก็จะเป็นเถาของต้นไม้เลื้อยนะครับ แล้วเราก็พายไปเรื่อยๆ มีต้นไม้ใหญ่ๆสูงนะครับ อยู่ทางด้าน ริมตลิ่ง แล้วก็มีต้นหางนกยูงสีแดง น้ำก็ไหลเชี่ยวไปเรื่อยๆ ตลิ่งก็ไม่สูงนักนะครับ ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็ร่มรื่นดี ตรงนี้ก็จะมีสายไฟ แล้วก็มีต้นชิงช้าชาลีขึ้นไปพันอยู่ด้านบน แล้วคงพายไปเรื่อยมุ่งหน้าไปทางจังหวัดอุตรดิตถ์ นี่ก็ต้นกลุ่มออกกำลังออกลูกเลยนะครับ ลูกกลุ่มเนี่ยถ้ามันแก่จัดๆแล้วนะครับ แล้วเอามันจะนิ่ม ถ้าเราเอามาบี้เนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นเหม็นมากเลยนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ล้มโค่นลงมาขวางทางน้ำ จึงทำให้เรารู้ว่าน้ำเนี่ยมันไหลแรงนะครับ ไม่ใช่ไหลไม่แรง แต่ในขณะที่น้ำมันไหลไปแล้วเรือเราก็ไหลตามไปกับน้ำนั้น เรือเราก็กับน้ำก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ก็แลดูว่าน้ำนั้นมันไม่ไหลแรงเท่าไหร่นัก เครื่องสูบน้ำทางด้านขวานี่ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ เราก็พายเรือไปทางด้านซ้ายเราเนี่ยครับ เป็นทิศเหนือนะครับ ทิศทางของแม่น้ำน่านในช่วงนี้นะครับจะอยู่ในแนวของตะวันตกตะวันออกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทางด้านขวามือก็เป็นทิศเหนือทางด้านซ้ายมือก็เป็นทิศใต้ ไปจนถึงอุตรดิตถ์นะครับแม่น้ำน่านถึงจะ มีแนวโค้งลงไปทางด้านทิศใต้นะครับ จากนั้นเราก็พายเรือผ่านมานะครับ มีบ้านสวยๆนะครับ มีต้นมะพร้าวแล้วก็เห็นสะพาน สะพานนี้เป็นสะพานที่สร้างขึ้นมาใหม่ ข้ามแม่น้ำน่าน เชื่อมถนนทั้งสองฝั่งฟากเลยนะครับ แล้วก็มีสายไฟฟ้าแรงสูง ซึ่งน่าจะเป็นสายไฟที่มาจากเขื่อนสิริกิติ์ เพราะที่เขื่อนสิริกิติ์นั้นมี เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับพลังน้ำอยู่ด้วย แล้วก็พายไป ด้านขวาก็มี มอเตอร์สูบน้ำมีสายไฟอยู่เยอะเลยนะครับ แม่น้ำโค้งไปทางขวา แต่ด้านซ้ายก็มีอาคารสวยๆมีแพ ด้านขวาก็มีท่าน้ำเป็นบันได แม่น้ำก็กว้างนะครับตรงนี้ มีต้นจามจุรีอยู่ทางขวามือต้นใหญ่ มีดอกหางนกยูง แม่น้ำก็ไหลไปเรื่อยๆ บางจุดก็จะมีเชือกห้อยมาจากต้นไม้เป็นที่เล่นน้ำของเด็กๆตรงนี้ก็จะมีเสาไฟแรงสูงมีสายไฟอยู่ด้วยนะครับ ข้ามแม่น้ำน่าน โอ้ตรงนี้มีเครื่องดูดน้ำมอเตอร์ดูดน้ำ ในทุ่นสีเขียว3ตัวเรียงเลย น้ำพวกนี้นะครับก็จะดูดเอาไปเพื่อการเกษตรเพื่อการทำนา เพราะฉะนั้นบริเวณนี้จึงเป็นบริเวณที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์มากครับ และเราก็ผ่านมาก็จะมีตัวพวกบัว ชีพขาวนะครับลอยอยู่ในน้ำคล้ายๆกับอยู่ในน้ำแล้ว ตีปีกปุ๊บๆคล้ายๆกับเขาตกน้ำไป แต่ความจริงไม่ใช่ครับเป็นวงจรชีวิตของเขา ปกติแมลงพวกนี้มันจะอยู่ในน้ำเป็นตัวอาศัยอยู่ในน้ำ และถึงเวลาผสมพันธุ์เขาก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็เป็นแมลงแล้วก็ผสมพันธุ์เสร็จแล้วก็จะวางไข่ มันก็จะลอยอยู่ในน้ำนะครับไม่ต้องไปช่วยเขานะครับเพราะว่าเป็นธรรมชาติของเขาเต็มไปหมดเลยครับเพราะตกเกลื่อนไปหมดนะ นี่ก็คือการวางไข่แล้วเขาก็ตาย ตัวเขาก็จะเป็นอาหารปลาหรืออาหารนกต่อไปนะครับ อันนี้เครื่องสูบน้ำมอเตอร์สูบน้ำ เราคงพายต่อไปเรื่อยๆ เครื่องสูบน้ำเหล่านี้เขาจะรวมตัวเป็นกลุ่มหรือเป็นสหกรณ์ แล้วก็สูบน้ำขึ้นไปเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ทำนาได้ทั้งปีเลย พื้นที่บริเวณนี้จะเขียวชอุ่มไปหมดแล้วครับมีเลือกสวนไร่นา แล้วเวลาเขาคิดค่า ใช้จ่ายในการน้ำขึ้นก็จะคิดเป็นชั่วโมง นะครับท่อก็จะลำเลียงไปเป็นรางเป็นร่องออกไปไกลนะครับยาวเป็นกิโลเมตรเลยนะครับ ออกไปทางฝั่งฟากนะครับก็จะเครื่องดูด น้ำค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์น้ำก็สะอาดมากด้วย เราก็ชมความงามของแม่น้ำน่านในช่วงก่อนที่จะถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ไปพลางๆก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็มีถังน้ำขนาดใหญ่อยู่ทางด้านซ้ายมือสูงมากเลยเป็นทรงกลมเป็นทรงกระบอก แน่นอนครับก็คงมีเครื่องสูบน้ำอยู่ด้วย เครื่องสูบน้ำเรียงรายอยู่ตลอดเลยนะครับระดับน้ำบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะที่ต่ำกว่านี้ก็ ต่ำกว่านี้บ้างนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผมพายเรือ ในแม่น้ำน่านในช่วงของเมื่อหลายหลายเดือนที่แล้วนะครับในช่วงล่างๆแม่น้ำน่านเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำน้อย แต่วันนี้มาพายด้านบนนี้รู้สึกว่าน้ำจะมากนะครับ ที่ผมพายเรืออยู่นี่ก็ใกล้กับเขื่อนสิริกิติ์พอสมควรเลยนะครับห่างประมาณสักไม่ถึง4จุดนี้นะครับไม่ถึง40กิโลเมตร กำลังมุ่งหน้าไปยังอำเภอ จังหวัดอุตรดิตถ์ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำเขาดัดแปลงนะครับให้เป็นตะเข้ขึ้นลงได้นะครับ คล้ายๆกับทุ่นนะครับแล้วก็เอามอเตอร์วางลงบนทุ่นนั้นแล้วก็สูบน้ำก็ไม่ต้องกังวลนะครับมันก็ดกขึ้นกระดกลงตามระดับของน้ำนะครับ แล้วเราก็มาถึงสะพาน พอถึงสะพานก็มีเครื่องสูบน้ำที่เป็นลักษณะของ ทุ่นที่มีตะเข้คือคานนะครับ แล้วลักษณะการ ดูดน้ำอันนี้มันน่าจะเป็นลักษณะของตะบันน้ำนะครับมีใช้มอเตอร์2ตัวแล้วก็เสริมแรงกันนะครับเข้าไปในท่อเดียวกัน ตรงนั้นนะครับจะเห็นสะพานเป็นสะพานของถนนสาย11ถ้าไปทางด้านขวามือก็จะไปทางด้านเด่นชัยถ้าไปทางด้านซ้ายมือก็จะไปทางด้านของพิษณุโลก ถนนสาย11นั้นก็แยกมาจากถนนสายเอเชียตั้งแต่บริเวณ อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ แล้วก็มุ่งตรงมานะครับมาถึงอำเภอวังทองเข้ามาทางจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็เข้ามาทางด้านอุตรดิตถ์พิษณุโลกอุตรดิตถ์ก็ห่างกันประมาณ100กิโลเมตร จากนั้นก็ต่อไปที่เด่นชัยเด่นชัยก็จะห่างจากจุดนี้ไปมาสัก50กิโลเมตรถ้าเลี้ยวขวาก็ไปน่านถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปลำปางตรงเด่นชัยนะครับ แล้วผมก็ไปพายเรือมาแล้วนะครับที่บริเวณจังหวัดน่านเลยนะครับ เอาละครับนี่ก็คือสะพาน ผมก็ได้พายเรือลอดใต้สะพานนี้เข้าไปสะพานนี้จะมี2สะพานเป็นสะพานเก่ากับสะพานใหม่ หลังจากที่ผมลอดใต้สะพานไปแล้วนะครับผมก็ถ่ายรูปใต้สะพานเล็กน้อย แล้วก็นำเรือเข้าจอดทางด้านขวามือ ซึ่งเป็นชายหาดของแม่น้ำน่าน ในเขตของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นสวนสาธารณะของเทศบาล อุตรดิตถ์ครับ เราเอาเรือจอดครับ ท่าก็สะดวกสบายครับน้ำ จำนวนมากเลยครับน้ำเยอะน้ำสูงนะครับขึ้นง่ายสะดวกนะครับ จากนั้นเราก็ลากเรือขึ้นไปบนฝั่ง แล้วก็เอาเรือจอดไว้ จากนั้นผมก็ เดินไปขึ้นรถโดยสาร นะครับ ไปเอารถครับที่วัดคลองนาพง ซึ่งจะมีรถโดยสารวิ่งระหว่างสี่แยกวังศรีสูบ มุ่งหน้าไปทางด้านของวัดหาดงิ้ว ซึ่งเลยจากวัดนาพงเนี่ยไปอีกคลองนาพงเนี่ยไปอีกหลายกิโล ค่ารถก็ไม่แพงครับ 20-30 บาทประมาณนั้นนะครับทำให้เราทุ่นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปเอารถมาบรรทุกเรือ นะครับ หลังจากที่เราเอารถมาบรรทุกเรือแล้วนะครับ เราก็นำ กลับเข้าที่พักเพราะว่าเราก็พายเรือมาพอสมควรแล้ว จะได้พายเรือต่อไปในวันหลังนะครับ ก็เป็นอันว่าการพายเรือของผมในวันนี้เป็นการพายเรือตามแม่น้ำน่านนะครับตั้งแต่บริเวณ เขื่อนผาจุกมาจนถึงจังหวัดน่านขอโทษครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ตรงบริเวณสะพานของถนนสาย11นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ